ห้า ท่าเผด็จศึกของจอห์นซีนา ท่าที่ หนึ่ง Flying Shoulder Block หรือท่าวิ่งพุ่งเอาไหล่กระแทกซีน่านะครับ จะวิ่งพุ่งออกจากเชือกและใช้ไหล่กระแทกคู่ต่อสู้อย่างแรง มักจะทำซ้ำสองครั้งเพื่อลดกำลังต่อสู้ และเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตนเองนั่นเองก่อนที่จะไปในท่าถัดไปก็คือท่าที่สอง Proto Bomb ซึ่งเดิมทีเป็นท่าไม้ตายท่าแรกของซีน่าในวงการหลังจากที่ได้ใช้ไหล่กระแทกไปแล้ว เขาจะต่อคอมโบด้วยท่า Proto Bomb ยกคู่ต่อสู้ขึ้นมาเหมือนจะใส่ท่า suplex และหมุนตัวและเหวี่ยงคู่ต่อสู้ลงไปฟาดกับพื้นอย่างรุนแรง ตามมาด้วยท่าที่ สาม ก็คือ Five Knuckle Shuffle หลังจากใส่ท่า Proto Bomb สำเร็จซีน่าจะต่อคอมโบด้วยท่าอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในท่าที่โด่งดังที่สุดของเขาอีกด้วย นั่นก็คือเมื่อคู่ต่อสู้นอนราบลงอยู่กับพื้นซีน่านะครับจะยืนอยู่เหนือคู่ต่อสู้ และทำท่าโบกมือผ่านหน้าตัวเองพร้อมกับวลี you can't see me ก่อนจะวิ่งไปเด้งเชือกเสริมแรงมา และมากระแทกหมัดลงไปที่ใบหน้าของคู่ต่อสู้นั่นเอง ท่าที่ สี่ นั่นก็คือท่าไม้ตาย Attitude Adjustment เป็นท่าที่แบกคู่ต่อสู้ไว้บนบ่าและเหวี่ยงตัวฟาดคู่ต่อสู้ลงกับพื้นอย่างเต็มแรง ซึ่งแม้จะดูเหมือนกับเบาหากเทียบกับท่าอื่นแล้ว แต่ท่าไม้ตายท่านี้เองคือท่าที่ทำให้จอห์นซีนาได้แชมป์โลกมาถึง สิบเจ็ด สมัยด้วยกัน และปิดฉากกันด้วยท่าสุดท้ายนั่นก็คือ เอส ที เอฟ หรือเดิมทีก็คือ เอส ที เอฟ ยู เป็นท่าไม้ตาย submission แบบทรมานของจอห์นซีนาซึ่งมักจะใช้ต่อเนื่องกับท่า Attitude Adjustment นั่นเองซีนาจะจับคู่ต่อสู้ล็อกขาไว้ด้วยขาของตนเอง แล้วก็ใช้แขนรัดคอและใบหน้า ท่านี้ทำให้คู่ต่อสู้หายใจลำบากเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และเป็นท่าที่นักมวยปล้ำหลายคนต้องตบพื้นยอมแพ้กันมาแล้วนัดต่อนัดนั่นเอง และในตอนต่อไปจะเป็นท่าเผด็จศึกของนักมวยปล้ำคนไหนนั้นก็ฝากติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนั่นเอง